สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พบกับรายการจริงหรือมั่ว
จริงหรือ ชัวร์หรือไม่
ชัวร์หรือไม่
ทำให้ดูหน่อยทำให้ดูหน่อยทำให้ดูหน่อย
ทำให้ดู ผู้ป่วยครับวันนี้เราจะมาทดลองทำอะไรกันครับ
วันนี้นะคะเราจะมาทำการทดลองอย่างง่ายนะคะโดยมีอุปกรณ์ที่สามารถหาได้ในชีวิตประจำวันนะคะ
อุปกรณ์ของเรามีดังนี้ขวดน้ำ น้ำเย็น แล้วก็น้ำอุ่นแล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะครับลูกโป่ง
เรามาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยค่ะขั้นตอนแรกนะคะเราเริ่มเอาลูกโป่งนะคะปิดฝาขวดกันเลยค่ะ แบบนี้นะคะ เราลองเอาขวดนะคะไปแช่ในน้ำเย็นนะคะ ปรากฏว่า ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ
น้องๆเห็นไปแล้วนะครับสำหรับการทดลองของพี่กุ้งฝอยแต่เดี๋ยวก่อนวันนี้ก็มีการทดลองของพี่มาเหมือนกันนะครับอุปกรณ์ของเราจะมี นี่ครับลูกโป่ง หลอด คัตเตอร์ แล้วก็ขวดน้ำแล้วก็ที่รองน้ำนะครับต่อไปพี่จะเทน้ำออกครึ่งหนึ่งนะครับ เราได้น้ำที่ขนาดที่เราอยากได้แล้วนะครับเรามาเจาะรูกันเลย ตลอดเสียบเข้าไปแบบนี้นะครับต่อไปเราจะมา เป่าลูกโป่งนะครับ ต่อไปเราจะนำลูกโป่งใส่ในขวดนะครับ ปิดฝาขวดไปเลย ปิดให้มิดนะครับ จากการทดลองแล้วเป็นไปได้ยังไงครับพี่กุ้งฝอย
จากการทดลองนะคะก็คือเมื่อเราเอาขวดนะคะไปแช่ในน้ำอุ่นนะคะจะทำให้ลูกโป่งพองตัวขึ้นค่ะเนื่องจากอากาศ ในขวดนะคะจะขยายตัวขึ้นทำให้ลูกโป่งพองตัวขึ้น และเมื่อเรานำขวดนะคะ มาแช่ในน้ำเย็นนะคะ จะทำให้ลูกโป่งแฟบลง เนื่องจากอากาศภายในขวดนะคะ เย็นตัวลงทำให้อากาศที่อยู่ในลูกโป่งนะคะลอยตัวลงมาค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ อุณหภูมิจึงมีผลต่อการเคลื่อนที่นั่นเองค่ะพี่ฮอน
สำหรับของพี่นะครับ เกิดจากการที่ลูกโป่งนะครับที่เราเป่าไปจะมีแก๊สหรืออากาศอยู่ในนั้นนะครับแล้วก็เข้าไปแทนที่น้ำน้ำก็ดันออกมาทางหลอดของเรานั่นเองครับเป็นไงบ้างครับน้องๆถ้าน้องๆชอบการทดลองไหนนะครับไม่ว่าจะเป็นของพี่หรือของพี่กุ้งฝอยนะครับอย่าลืมไปทำตามกันได้ที่บ้านนะครับวันนี้พี่ขอลาตัวไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้พวกเราด้วยนะคะ